ก็จะต้องมาลองดองกิสาขาใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เจอแล้วค่ะ พล station ของกินก็คือปังมากของทอดโซนโปรดคุณโอก็คือโซนเนื้อนี่เองนะคะ นี่วากิว เอ สี่ ถูกมาก อันนี้คือข้าวหน้าแซลมอนเหรอสองร้อยห้าสิบเพาะไข่ปลา เติมลงไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่มาบุญครองค่ะทุกคน เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์เมนต์มาบอกว่าอยากให้พี่แท็บมารีวิวดองกิสาขาใหม่นะคะที่มาบุญครอง เพราะฉะนั้นน่ะสายกินสายช็อปอย่างเราอ่ะ <laughs> สายกินสายช็อปอย่างเราอ่ะ ก็จะต้องมาลองดองกิสาขาใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์กันว่ามีของกินอะไรน่ากินบ้างแล้วก็ซื้อมากินกันค่ะ เออแต่คลิปนี้อาจจะกินให้ดูไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นที่ช้อปปิ้งค่ะ
อย่างหนึ่งอ่ะที่ Tabbii กินได้แบบว่าต่อให้อิ่มแค่ไหนก็กินได้ไข่ปลาแซลมอน
แล้วก็แซลมอนค่ะ จัดเต็มแน่ๆ โอเค ไปดูกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็คือหาอยู่จ้า คือหาใน Google ว่าแบบเออเดินไปฝั่งไหนนะกำลังหลงอยู่ ซึ่งเขาบอกว่าดองกิสาขานี้จะเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศผิดทาง ก็คือเดินมาสุดฝั่งนี้นะเขาบอกว่าเดินตรงไปเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งสุดทาง
คือเราเดินผิดทางนั่นเองครับ
เออเดินผิดทางนั่นนี่นะนั่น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 
ไม่เพลงเขา happy ไงเราก็ต้องเป็นคน happy
เจอแล้วค่ะหยอดวะหยอดวะหยอดวะ
ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเพลง
เพลงอะไร
ดัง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 ที
โอ้ นี่เป็นโซนข้าวของเครื่องใช้เนอะเออ พาดูนิดหน่อยดีกว่าเครื่องสำอาง ใช้เบกกิ้งโซดาและข้าวให้รูขุมขนกระชับ เธอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ นี่แผ่นฟิล์มสำหรับตาและปากนะคะ เออ ครีมล้างหน้านะ อยู่ร้อยเก้าบาทเองอะเอามา เจ้าสีไหนชอบใช้สีไหน
เราชอบสีชมพูเพราะเราเป็นคนน่ารัก
สีชมพู เออ เอาไปเลยหนึ่งอัน แบรนด์นี้ใครรู้จักบ้าง ตอนเด็กๆ คือใช้ประจำนะคะเคส
คาเตะใช่ไหม
เคสโตเกียวค่ะ เพราะว่าเขามี combination สีดีมากเห็นไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสีที่ใช้อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะอันนี้ก็เรียง step ได้เลยเห็นปะมัน combination สีดีมาก
สำหรับคนที่ยังไม่
แล้วคือถูกมาก สวยมาก
สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมเมื่อก่อน Tabbii เป็นเด็กสยามมาก่อน
<laughs> อย่ามาผีโซนต่อไปนะฮะ โซนเครื่องปรุงเหรอเออโซนเครื่องปรุงซอสต่างๆนะคะ โซนอาหารก็คือปังมากทุกคน เจออะไร ขาปูทาราบะเท่าไหร่สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่ออะไรหนึ่งแพ็คเหรอ
แพ็ค
แพงเด้อ แพงเด้อเป็น freeze ด้วยนะ
แต่อันใหญ่เท่า
น่าเลยนี่มีหอยนางรมนะคะ ห้าตัวอยู่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทโซนโปรดคุณโอก็คือโซนเนื้อนี่เองนะคะ
เออ น่ากิน
เออ เอาไหมล่ะสักอันไหมล่ะหรือยังไง นี่วากิว เอ สี่ แบบชิ้นแบบบางๆแล้วก็ไปชาบูเนาะ
นี่ไง
น่ากินมาก สเต็กลอย เอ ห้า นะคะน่ากินมาก นี่ก็เป็นโซนผลไม้น่ากินมากเลยอ่ะสตรอเบอรี่ ญี่ปุ่นแต่คือองุ่นก็ปังอยู่เด้อพันสอง
เดี๋ยว
หนึ่งแพ็คพันสอง เป็นองุ่นญี่ปุ่นแหละ from คูมาโมโตหมูชาบูเขาก็มีนะคะเออ อ๋อวากิวเหรอ
วากิวห่อข้าว
อ๋อไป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 ตรงไปเธอเมื่อไหร่จะถึงที่เราอยากกินนะ นี่คือของโปรดคุณโอ๊กนะคะ
เนี่ยของโปรดของแท็บ
ข้าวหน้าเนื้อวากิวสุกี้แต่อันเนี้ยก็คือของโปรดแท็บเออสาขานี้มี station ของทอด อุ้ยเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ได้แล้วจ้าของกินอันแรกนะคะ อู
อันนี้คือข้าวหน้า
้ ถูกมากอันนี้คือข้าวหน้าแซลมอนเหรอสองร้อยห้าสิบอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
ถูกมาก
อืม
อันนี้ถูกมาก
แต่เดี๋ยวจะกินข้าวหน้าแซลมอนห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่เยอะมากหอยตัวใหญ่
หนึ่งกิโลอ่ะ
ไหนเราต้องกินอะไรอ่ะเธอ
ยูต้องกินนี่
เออใช่แต่มันน้อยมากเลยเอาแบบมีแซลมอนด้วย ปลาหมึกยักษ์ เจอแล้วจ้าพศ
อ่าได้แล้วหนึ่งแพ็ค
แต่ว่าเราอ่ะจะต้องซื้อไข่ปลาแซลมอนด้วย
ไม่เอาซื้อไข่ปลาแซลมอนแบบเป็นถ้วยดิ
เซต combination นะคะ ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่านะคะสี่สี่เก้าแต่มีแซลมอนด้วยมีไข่ปลาแซลมอนด้วยนะคะ
เราดูเนี่ยดูดิปลาเขาสดมากเลย
ทำไมอ่ะ
แบบใสกิ้งเลยอะ
ดูตาปลา
ปลา
นี่อันนี้ก็เป็นซาชิมิแบบเซตนะคะ นอกจากจะซื้ออย่างนี้แล้วนะคะเรายังซื้ออย่างนี้ด้วยค่ะไปนิดหน่อยอืมอะไรกันนิดหน่อย ทุกคน station ของกินก็คือปังมากของทอด หูเจอขนมเต็มเลยจ้า นี่สตรอเบอรี่ครีมพัฟนะคะน่ากินมากโซนน้ำหอมก็มีจ้ะ มาเครื่องสำอางอีกแล้วอะทำไมวนไปวนมาก็มีเครื่องสำอาง อันนี้ก็ดีมากนะคะ เห็นรูปเจ้าหญิงอย่างนี้อายไลเนอร์ดีแบบดีอะเพิ่งรู้ที่ดองกิแปรงสีฟันเยอะมากทุกคน มีทั้งแบบของญี่ปุ่นนะคะ แปลกๆก็มีนะทุกคน สี่สิบเก้า บาท อันนี้แปรงสีฟันอะไรก็ไม่รู้อะเป็นกลมๆนะคะ
นี่คือแปรงสีฟันเหรอ
เออ
อันนี้น่าสนใจนะ
ตาหมูกระทะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็ดร้อยเก้าเก้าอะไรล่ะ
หรือสี่พัน
สี่พันแปด
ไม่อันเนี้ยรุ่นเนี้ยสี่พันแต่รุ่นเนี้ยเจ็ดเก้าเก้าเนดูตุ๊กตาน่ารักมาก เอาไว้ต่อยแฟนเหรอ
ใช่
อุปกรณ์ตั้งเต็นท์ก็มา มีทุกอย่างจริงๆนะดองกี้
คอนเทนต์พวกเราไปกางเต็นท์นอนกันนะ น่า
ทะเลาะกันตายก่อน ดูคิว ไปต่อนู่นค่ะ อืม คิวไปถึงนู่นจะได้กินไหมวันนี้ <laughs> Everybody ถึงนู่น คิวนะฮะดู ว้าว ไปถึงนู่น
โอ้ร้านอยู่บนมุมคลองคิวถึงเอกมัย
ชอบเล่นเกมนี้มากทุกคน ตอนเด็กๆใครเล่นบ้าง
เราเล่น
เกมตกปลา ก็สำหรับใครที่แบบมาวันเสาร์อาทิตย์นะก็ต้องทำใจนิดนึงว่าคิวยาวมาก ยาวแบบสับแบบสุดนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาวันธรรมดานะว่าโอเคคิวอาจจะไม่ได้เยอะนะ หรือใครที่แบบอยากจะมาดองกิจริงๆไปสาขาเอกมัยอ่ะทองหล่อก็คือสะดวกแล้วก็คิวไม่ค่อยมีนะ
ใช่
อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเพิ่งเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งเปิดใหม่
แต่ว่าหลายคนคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากให้ทักมาทำพานำเที่ยวดองกินะ ก็ทำแล้วนะ เออ เดี๋ยวต่อคิวก่อน เดี๋ยวจับเวลาก่อนนะกี่นาที นี่กี่โมงละ
นาฬิกาพัง
สองโมงยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้เช็คบิลกี่โมงจ้า
ยี่สิบห้า
ในระหว่างที่คุณโอ๊คต่อคิวนะคะ เราเห็นขุมทรัพย์อีกแล้วจ้ะ Frozen Japanese Sweet นะคะ อันนี้ก็มีชีสเค้กโดรายากิโดเรมอนไส้ถั่วแดงด้วย ของโปรดโดเรมอน ว้ายชูครีมถั่วแดง ไอศครีมแบบนี้เคยซื้อไปแล้ว แคลอรี่สูงมาก แต่อร่อยแบบสุด โอ้ยโซนขนมก็คือปังดูดิ อันนี้ขนมรูปดาวไง แบบตอนเด็กๆใครเคยกินบ้าง มันฝรั่งแท่งทอดกรอบ อืม หุ้ยอันนี้ก็อร่อย เคยใครเคยกินบ้าง crispy noodle มันจะเป็นเหมือนแบบเส้นๆเห็นไหมแบบนี้อร่อยอร่อยอุ้ยขนมก็คือปังมาก อันนี้ครับก็ชอบ ไปญี่ปุ่นต้องซื้อประจำ แต่คือจะพยายามไม่ซื้อขนมเยอะนะคะ เพราะว่าอ้วน โซนเหล้าก็คือแซ่บสุด มีทุกอย่าง นั่นก็เป็นโซนน้ำนะคะพวกน้ำหวานหวานมีหมดกิมจิ ผักดองชีสเนยสลัดผักจริงๆอันนี้ก็คืออร่อยสุดนะคะ อร่อยสุดสับแต่ว่าแคลอรี่ให้ดูก็คือสูง อุ๊ยอันนี้อะไรมาม่ามาม่าสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบต่างๆของญี่ปุ่นนะคะอุ้ยมาม่าก็คือ มีเลือกเยอะมากเดี๋ยวดูคุณโอ๊คว่าถึงไหนละ ใกล้ยัง ใกล้แล้ว แค่อีกวนเดียว เมื่อกี้ทับพาไปดูโซนขนมมาเธอ
เป็นไง
ถ้าเธอไปเดินโซนนั้นคือเธอต้องกินแน่ๆเยอะมากขนม
เราชอบขนมญี่ปุ่นนะขนมญี่ปุ่นอร่อยมาก
เออดีแล้วที่เธอไม่เดิน พิกมี ที่ห้องกำลังจะหมดพอดี
ใช่โอเคเอามาเลย
<laughs> มันญี่ปุ่นก็ต้องมานะคะเออ เช็คบิลจ้าอุ๊ยเธอเอามือถือเรามาละมีบัตรสมาชิกค่ะซึ่งบัตรสมาชิกก็จะได้ลดราคานะสะสมแต้มมาแนวจะเปิดแอปพลิเคชันดองกินะคะ นี่ สแกนได้เลยแล้วเราก็จะได้ลดราคาได้อะไรด้วย สแกนจ่ายดีกว่า
เอาวันนี้เจเลี้ยงนะครับผมเจ
ไม่เก็บเงินคุณโอ๊คที่หลังค่ะ
อ๋อโอเคขอโทษครับ ผมตื่นเต้นไปเอง
โอเด้งก็คิวยาวสุดด้านหน้านะคะ นี่มีเซ็ตด้วยนะคะชุดแอปเปิล
สาวซิ่งสาวสปอร์ต
หลังจากเราขึ้นรถนะคะหรือจับบัตรจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องใช้ Touch Lab นะคะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสม argan oil และวิตามิน อี ที่สำคัญยังมีน้ำหอมจากแบรนด์คามะคาเมนะคะหอมยาวนาน สามถึงห้า ชั่วโมงไปเลยนะคะเออ
เออขับรถก่อนขับรถก่อนขับรถก่อนมาขายของอะไรเนี่ยนี่ขายของได้ตลอดเวลาเลยนะ คุณเพี้ยนหรือเปล่า
อืม
ว้าว
อร่อยมาก
นึกก็ไม่หิวนะแต่โคตรอร่อย
อืมแต่กินแต่แตกนะฮะตัวเราไม่แตกเพราะเรามีนี่ <laughs> อามารีเอฟเอฟ
ยศ ยศ ยศ
ไปสั่งได้ที่นี่นะคะ ลงไว้หรือว่า คิว อาร์ code นี่ค่ะ
อ่าขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดแล้วไปดูกันว่าของที่เราซื้อมาจากดองกี้อร่อยขนาดไหนไปะกลับบ้าน
A few moments later.
มาแล้วจ้าอาหารที่ซื้อมาจากดองกี้นะคะมื้อนี้ก็คือซื้อมาไม่เยอะเพราะว่าแบบไม่ได้กะจะกินเป็นคลิปเต็มเนาะแค่อยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดองกี้กันวันนี้แท็บก็เลยซื้อมีข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนแบบ ล้วนๆเลยค่ะแล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะคือถ้าเป็นแซลมอน lover ก็ว่าได้ค่ะ ฟินมาก มาถึงเมนูโปรดครับดีกว่าคือข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนนะฮะไข่แซลมอนในนี้มันไม่จุกใช่ไหมทุกคนเพราะไข่ปลา เติมลงไป เน้นๆแต่ต้องกินระวังหน่อยนะคะไม่งั้นไข่ปลามันจะร่วงหมด อันนี้ก็เป็นซูชิปลาแซลมอนนะฮะแต่ว่าแอปอะจะตัดข้าวไว้ครึ่งหนึ่งไว้กินกับไข่ปลาแซลมอนวางแผนปะการกินคือการวางแผน นี่นะไข่ปลาแซลมอนประยุกต์มากนี่วางเลยค่ะ กินแบบมีความฟินมาก ใครหิวเม้นมาหน่อยนี่นะคะไข่ปลาแซลมอนล้นๆ อ่าโอเคสำหรับดองกินะคะมาบุญครองสาขานี้เป็นสาขาใหม่เนาะที่เขาเคลมว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยเนาะก็แทบว่าดีมากคือของอ่ะสดมากอาหารเยอะมากมีของให้เลือกซื้อตั้งแต่แบบ
เครื่องสำอางเครื่องปรุงขนม
ของใช้ในบ้านเครื่องออกกำลังกายมีครบจริงๆนะคะใครที่อยากลองไปก็ไปได้แต่แนะนำให้ไปวันธรรมดาช่วงเวลาที่แบบคนไม่เยอะเนาะเพราะว่าดองกิอาจจะเพิ่งเปิดใหม่นะสาขานี้คนก็เลยอยากจะไปลองก็คือเยอะจริงๆคนเยอะมากนะฮะที่แตกต่างจากทองหล่อก็คือมี station ของทอดคือทองหล่อแทบไม่เห็นนะ station ของทอดอืมซึ่งดองกิก็เป็นห้างโปรดแทบนะคะใครที่อยากไปนะคะก็อยู่ที่ชั้นสองมาบุญครองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มากันแบบเบาๆให้หายคิดถึงเนาะพาเที่ยวพากินนิดหน่อยนะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แทบด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย